สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณปราสาททองหลางนะครับ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยที่เป็นโบราณสถานก็กำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะฮะ บริเวณด้านซ้ายมือกับขวามือเนี่ยจะเป็นสระบัว อันนี้ก็จะเป็นทางด้านขวามือ จะมีคูน้ำล้อมรอบนะฮะ ล้อมรอบตัวปราสาทเลยเป็นตัวยู เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปนะครับ ก็ลักษณะตัวปราสาทนี่จะเป็นปราสาทสามองค์ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันนะฮะ ยกฐานสูง บริเวณนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นโคปุระนะฮะ หรือว่าซุ้มประตูแก้วนะฮะ อันนี้จะเป็นอิฐ ก็วางตัวในแนวทางเข้า ก็ตรงกับประตูของตัว วางตัวในแนวตรงกันกับปราสาทประธานนะฮะ ลักษณะของตัวปราสาทเนี่ยจะเป็นปราสาทอิฐสามหลังหรือสามองค์นะฮะ ก็อยู่บนฐานเดียวกัน กรมศิลป์กำหนดอายุไว้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหก ก็ถ้ากำหนดเป็นตัวศิลปะก็ศิลปะแบบป่าป่วน ยกฐานสูงมากเลยนะ น่าจะสูงประมาณเมตร เมตรกว่า อันนี้จะเป็นตัวปราสาท ตัวปราสาทนี่วางตัวในแนวเหนือถึงใต้นะ มีสามองค์ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในตัวปราสาท อันนี้จะเป็นอิฐ ซุ้มกรอบประตู อิฐเดิมนะนี่ กรอบประตูไม่มีจารึกนะ ไม่มีรอยจารึก อันนี้บริเวณด้านในปราสาท เป็นปราสาทอิฐ ด้านในเนี่ยเราไม่ทราบว่าประดิษฐานเทวรูปหรือว่ารูปเคารพของเทพองค์ใดนะฮะ อันนี้จะเห็นรอยของกรอบประตู มีเศษภาชนะดินเผาด้วยอยู่ด้านใน อ่า เป็นเครื่องเคลือบนะ เศษภาชนะดินเผา แต่ว่าอยู่ที่วัดเมืองเดชนะฮะ เราเห็นข้อมูลจะมีตัวทับหลัง ทับหลังของวัดเมืองเดชนี่จะวางอยู่ที่ติดอุโบสถ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าขนาดใกล้เคียงกับตัวทับหลังตรงนี้หรือเปล่านะ นี่น่าจะเมตรยี่ไหม ประมาณนี้ อ่า เป็นปราสาทอิฐ ถือว่า ท้องถิ่นดูแลโบราณสถานได้ดีมากเลยนะ รอบๆนี่ก็จะมีคูน้ำ มีดอกบัว สีชมพู นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบัวนะ อันนี้เป็นด้านข้างนะ ด้านข้างก็จะมีทำสะพาน ตัวปราสาท วันนี้มาในฤดูฝนนะ ก็จะร่มรื่นหน่อยนะ เขียวขจีเลย ด้านข้างก็มีบ้านคน อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ก็พี่ๆท่านไหน ชอบ เที่ยวหรือว่าอยากแวะมาดูก็มาดูได้นะ อยู่จังหวัดอุบลนะครับ ปราสาททองหลาง ด้านข้างมีอันนี้ด้วยนะนี่ มีดอกไม้ มีสระบัว อยู่อุบลเนี่ย ปราสาทหินอ่ะ มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นปราสาทหินที่ สัมพันธ์สำคัญ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงเชื่อมโยงกันนะครับ ก็อันเนี้ยมันอยู่ใน ตัวปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ในแถบลุ่มของ แม่น้ำโดม ซึ่งลำโดมเนี่ยก็จะไหลลงมาจากเทือกเขา ก็จะเป็น เขาอยู่ที่ช่องบกอะนะครับ แล้วก็ ตัวภูเขาเนี่ยด้านบนเนี่ยมีปราสาทชื่อปราสาทหิน ปราสาทภูโคกใหญ่ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยบริเวณต้นลำโดมเนี่ยก็จะมี ตัว ทับหลังไม่ใช่ทับหลังเป็นรูปเคารพพระนารายณ์บรรทมสินธุ์สลักอยู่อยู่บนหินนะฮะ บริเวณที่ต้นน้ำของลำโดมอ่าอันนี้ก็เป็นป้ายจากกรมศิลปากร สร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ ผังเนี่ยเป็นปราสาทสามหลัง บนฐานศิลาแรงเดียวกัน วางตัวอาคารเรียงต่อกันไปในแนวเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ อาคารทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่ภายในกำแพงที่มีคูน้ำรูปตัวยูล้อม ล้อมรอบกำแพงนะฮะ ด้านนอกห่างออกไปทางทิศตะวันออกเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับผังกู่กาสิงห์นะฮะ สระน้ำอยู่ตรงไหน ด้านนอก ด้านนอกไปทางไหน อ๋อ ขวามือ เออเดี๋ยวเราพาไปเดพาไปดูนะ เดี๋ยวไปดูบาลาย นะฮะ เป็นปราสาทอิฐอยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อเกต ก่อมุกสั้นๆนะฮะ เป็นประตูหลอก ปราสาทนี่มีประธานขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะฮะ กรอบประตูนี้สลักจากหินทราย ผังอีกสาม ผนังอีกสามด้านนี่ก่อด้วยอิฐเป็นประตูหลอก กรอบประตูสลักจากหินทรายอะ หน้าบันก่อเป็นอิฐสลักกีบบัวห้ากีบ เหนือขึ้นไปพังทลายไม่เหลือหลักฐานให้ เอกลักษณ์ของปราสาททองหลางนี่ก็คือการสะท้อนคติความเชื่อและรูปแบบสถาปัตยกรรมทางศาสนาของชุมชนในพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะ ภายหลังจากการสถาปนาปราสาทพระวิหารอ่าก็จะมีความเชื่อมโยงกันกับตัวปราสาทพระวิหาร พระวิหารเนี่ยอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งช่วงเวลานี้ดินแดนทางอีสานตอนใต้บริเวณลำน้ำมูลได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมรนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมศิลปากรนะครับ